มากินปลาเพิ่นว่า ยำอ่อนบ่แม่
ยำพลอย
อืม มากินปลาเดี๋ยวมื้อหน้าสิซื้อ ปลาตังโกมาให้กิน
รู้มาปลาสังโกเลย
ปลาปลาตังโกเว้ย
มันมันไม่กระดูกมันไม่ชิ้นเลย
ฮะ ห่วย
มันโก
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สุคนนะครับ มื้อนี้กลับมากับยายหลอนก็เอาพี่น้องนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็ นั่งอยู่ในบ้านพี่น้องอากาศดีดีเนาะแม่อากาศร่มเย็นนะครับไปนั่งนอกมันร้อนนะครับก็เลยนั่งในบ้าน
แมน แม่
เสียเสียยังกินแม่มื้อนี้เฮา กินแบบบ้านๆเฮาเนาะแม่เนาะ
ตำปลาแซลมอนอ่ะ
โอ้ปลาแซลมอนพี่น้องนะครับตำปลาแซลมอนกินมื้อก่อนล่ะพี่น้องเด้อนะครับมันยังเป็นโตเนาะเครื่องโตพี่น้องกินไปเครื่องโตก็ย่างอีกเครื่องโตก็เลยเอามาตำกินพี่น้องมาก็มีผักเตรียมไปเบิดแหละผักกาดผักสลัดนะมีหอดกระเทียมดองอู้ยังแม่น
แมน ไม่ได้อยากนอน กระเทียมดอง
โอ้กระเทียมดองเนาะเอากระเทียมดองน้ำปลาเอาเดี๋ยวตำเลยแม่เดี๋ยวผมตำให้กินก็ได้
ตับ
มักเผ็ดอยู่บ่เจ้า
บ่ถ้าพอดี
ใส่กระเทียมลงไปเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เผ็ด เผ็ดแน่กับบ่เผ็ดแห้ง
มื้อมื้อนี้บ่มีมือกล้องมื้อนี้ <laughs> มือกล้องเองว่าซั่น เอามากินมาโดดเผ็ดๆเลยก็ได้ จัก ซ้ำเลยเนาะ กินได้บ่ได้เผ็ดนะ กินได้เผ็ดกินได้บ่ล่ะ ฮะ
เผ็ดก็บ่ได้
แซลมอน งามๆเลยพี่น้องเด้อสดๆนั่นแหละ กินมื้อก่อนก็ได้ สิลองตำสู่ยายกินว่าซั่นพี่น้อง
โอ้ยคือหาไว้จังหั่นนี่
<laughs> หาเดี๋ยวเดี๋ยวสิหามันบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นแกล้งมื้อก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสิแกล้งยายหลอนที่กันเนี่ย
ตำบักพริกแกงกันเลยเฮ็ดเส้นกันเลยเว้ย
จังแล้วว่าหาวเนาะ อยู่กับยายหลอนพี่น้องกับบรรยากาศกัน
เฮ็ดแก้ เฮ็ดแก้ห่วงง่วงบ่
เออสิแกล้งเอาให้เศร้าง่วงเลยเจ้า มึงกันนะ
แก้แค้นไว้เด้
มึงพี่น้องเด้อ
ว่านก็แก้แค้นแหละ
ใส่พริกแข็งน้ำ
แซลมอนแซลมอน
บ่เผ็ดดอกพริกบ่พริกนั่นนี่มันบ่เผ็ดได้ไหม
บ่
พริกแทนบ่ค่อยเผ็ดปานใดบ่คือ บ่คือพริกในเมืองเลยอืม แม่นบ่ล่ะ
ก็สิแม่นตัว พ่อบ่บักเขือนี่
เดี๋ยวเอาปาดปาดแล้วบ่ปาดแล้วบ่แม่
ตัดแล้วแล้ว
อ่า บ่มีมือกล้องบ่ได้บ่ได้ซูมให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อเอาตำแบบ ธรรมชาติบ้านๆเฮานี่แหละเอาเนาะแหลกพอดีพี่น้องเตรียมแล้วบ่แม่พุ่นน่ะพี่น้อง
เอาหยังปลาล่า
ปลาล่ะมันสิตำแซ่บๆให้ยายหลอนสู่สู่ยายหลอนกินมื้อนี้นะครับ
อ่ะ อาสุรส
ตำบ่ต้องอิหยังหลายดอกเอาเอาเอาน้ำมา
น้ำตาลสองน้ำตาล
อิหยังเนี่ยเกลือ ใส่เกลือลงไปเลย
เขือ
สูตรสูตรในฮ่องป่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
เดี๋ยวเอาน้ำปลาอีกเนาะ ปลาแหลกปลาลายนะเอา ปลาลาพี่น้องปลาลายายหลอนเอาเบิ่งดู ใส่หลายโหลดมันเข้ม บ่เป็น อ้าว
ใส่หลายๆนี่แหละเลย
อย่าเข้มเลย
ปฏิว่าเข้มหลายจนบนลงเลย
บ่เข้มผมผมเฮ็ดเนี่ยบ่มีเข้มแหม ผงนัวใส่ลงไปเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่เด้อนะ ใส่หลายหลวดมันสินัว
ใส่หลายก็แซ่บหลาย
ใส่หลายก็แซ่บหลายเอาน้ำตาล
เออ
ใส่น้ำตาลปี๊บบ่แม่
น้ำตาลปี๊บกับใส่น้ำตาลทรายกับใส่
น้ำตาลปี๊บดีกว่า
น้ำตาลปี๊บมันสีหวานแซ่บ มันสีบ่พาเผ็ด
อันนี้อาจสิแนมบ่ค่อยถนัดพี่น้องเบิ่งพี่น้องอาจสิแนมบ่เห็นเด้ เอาตำแบบนี้แบบง่ายๆพี่น้อง ส่วนมากบ่ค่อยตำให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ ก็ตำเองล่ะพี่น้องล่ะผมก็ได้ มื้อนี้สิเปิดเผยความลับมา <laughs> เปิดเผยความแซ่บว่าซั่นนี่เลย นี่เด้ มีอันนี้พร้อมเด้พี่น้องเด้อกระเทียมดองเด้
เวลาเปิดเผยความแซ่บก็ได้
กระเทียมดอง นี่แนวแซ่บพี่น้องกระเทียมดองของยายหลอนเด้ อันนี้มันบ่ได้อันนี้เลย บ่ได้สอนมานำ
มันบ่เลิกปวดเว้ย ปวดสอนตัวนั้นเออ
ใส่ลงไปเลยน้ำหัวมันหน่อยมันต้องสิแซ่บ
อืม
มีแต่กระเทียมดองมันแซ่บไง
อืม
กระเทียมดอง
เทียมเจ้าของเว้ย
ใส่หลาย ใส่หลายอยู่ในสดอ่ะ
จะควมเทียมกับเจ้าของเว้ย
บ่พอก็ใส่อีก เทียมจะร้อนเบิดซะหน่อย
โอ้ยบ่เบิดดอก ใส่โลดใส่ลงไปเลย บ่ได้อึดยังอยู่ใส่หลายอยู่
อืม
สองป๋อง <laughs> บ่ใส่หลายสองป๋อง
ใส่หลายทำไม
ใส่หลายอยู่หันสองป๋อง นั่งลุมกันนะ ทากิน
ใส่อะไรบางหนาว
ว้าย
เรื่องบางหนาว
ใส่ แม่นสมบอก
เดี๋ยวบางหนาวมาก่อนแม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง รอบางหนาวนะพี่น้องเด้อลืมบางหนาว <laughs> ลืมบางหนาวพี่น้อง ตำมันใช่ลืมบางหนาว มันจะ
ไปปิดเอาไปตัวไป
เดี๋ยวชิมก่อน
อะไรมึงวันถาก่อน
เอาไปปิดก็ได้เดี๋ยวผมไปเอาก่อน
ต้นนิดหน่อย
อืมบางหนาวนี่เปรี้ยว
น่าจะหน่วยนึง
เดี๋ยวบางหนาวพี่น้องเด้อแป๊บนึง ปาดปาดเน่าโอ้ ลืมบางนาวพี่น้อง <laughs> ยายหลอนก็ได้
ว่ามันมาครบที่สุดเด้อ
นี่สุดยอดแล้ว ผมจิ้มแล้วมัน
โอ้สิใส่หลายแต่บ่หมด
ใส่น้ำมันจะดีนะนั่น ใส่มันจะดีแดงน้ำกัน <laughs> มันจะได้เสียบเหมือนกันพี่น้อง
แม่น
นี่แนวเสียบแนวเสียบ แค่ก็ไม่พอน้ำสดน้ำมัน เดี๋ยวเด้เดี๋ยวตัวน้ำเลย เปรี้ยวขนาดนี้
อ่ะใส่ต้องบีบมัน ใส่เบิดเปลือกเลย
นี่นี่ขมนี่ไหม
โอ้โห
เสียบแน่นอนแหละพี่น้องมื้อนี้
พอละ
สูตรในฮ่องป่ง
เอาไปใส่อีกนะสิ
ผักใส่ดังเลย
กูใส่เบิดจงเห็น ชุบระบบ
หวานเนี่ย หวานผมบอก จิ้มผมดู จิ้มผมดู ไม่ไง รสชาติหวาน มักหวานอยู่ตรงไหน ใส่น้ำปลาลงไปไหม
ทั้งหวานทั้งเผ็ด
บ่เผ็ดดอก
ผักใส่เอาใส่อีกเนี่ยผักสุ่ม
ไอ้หม่อนใส่ที่หลังพี่น้องเพราะว่ามันสิเละเด้อ
บ่เคยจำเลยเนาะเดี๋ยวจะสร้างละ
พี่น้องเด้อ
เอาไป
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งพุ่นนะพุ่นนะ โอ้ย เป็นแต่เสียบนะพี่น้อง <laughs> ตำเอง ใส่หม่อนเข้าไปไหม แซ่บของแท้พี่น้องเอ้ย เขาตำใส่หม่อนเขาเขาเอาไปคนแล้วมันสิมุนแล้วไหม ใส่ผักเข้าไปผักหอมปีแล้วก็ผักยังก่อนนะ
ต้องใส่
ขึ้นใส่ว่าเออมันหอมจะได้หอมใส่ไป
ว่าไปเบิดชุ่มบ่ใส่เบิดบ่
บ่บอกว่าละ
ต้องจงให้หยังพอกระเทือน
ใหญ่ไป
ใส่เบิดโหลด
มันจะบ่ได้รสชาติเด้
เนาะ
เนาะพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องน้ำลายแตกได้บ่เนี่ย เรียบร้อยครับผมมาเสียบๆแล้วกันพี่น้องเนาะ
รับตาสีของเนาะแบบ
เบิ่งพี่น้องเนาะคุณนะ พี่น้องเบิ่งคุณนะโอ้ยตำแซลมอนแซ่บของแท้พี่น้องสูตรในฮ่องป่ง
โอ้มันเป็นแต่เสีย ไปทำไรเนี่ย
<laughs> ใหญ่ร้อนก็ได้เลย เอา เอายกขึ้นนี่แม่มันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้
ว่าแล้วเอาเทลงเลยเทเทเท
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเทก่อน
เทคนลงไปเลย พี่น้อง แซลมอน แซ่บแล้ว สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สุคนนะครับสวัสดีรอบพี่น้องสวัสดีรอบสองครับกะเรียบร้อยตำแซลมอนพี่น้องตำให้สู้ย่ายร้อนกินใส่หมัวเลยมื้อนี้
เดี๋ยวเฮากินก่อน
เออเจ้าซิมกันโอ้ยเนาะ
เดี๋ยว
เอออยากนอนยายหลอนว่าซั่น
ซิมง่วงเลยได้เด่น
เออเบิ่งจัดให้เผ็ดๆ
เบิ่งจัดเบิ่งลองเบิ่ง คันว่าจัดให้เป็น
แกงแกงยายหลอนพี่น้อง
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
หือหย่องกันเป็นเถอะดอกเออนี่
บ่ว่าละ
มามาพี่น้องเด้อยามเที่ยงพอดี
โอ้แซ่บแซ่บอีหลี ห่วยบ่จักว่ามันสิแซ่บแนวนี้เว้ย
อืม
แซ่บอีหลี
มันหวานหวานผมใส่มันหวานผมสิใส่รสชาติมันหวานครับพี่น้องมา มาเด้อพี่น้องเด้อแซลมอนที่ว่ากินมื้อนี่
แซ่บอีหลีพี่น้องมากินด้วยกันเด้อ
แม่นบ่อืมแซ่บของแท้บ่บัดเนี่ย
ว้าย
นี่พี่น้องเด้อมามาบัดนี้จวดๆกัน
สิรับบ่หั่นตาตีขึ้นเลยบ่แม่นเผ็ดแท้แต่ว่ามันพอตาตีดอก
อืมแซ่บของแท้เลยพี่น้อง
อืม
ตำเองแซ่บเองพี่น้องอืม
เที่ยวยองแต่เจ้าของน่ะพี่น้องเอ้ย
ใส่กระเทียมดองมันสิหวานพี่น้องอืมรสชาติ
แซ่บอีหลีหำแม่บ่เคยกินจักเทื่อ
บ่เคยกินประจำใช่ไหม
แซ่บๆ
วงอะไรพี่น้อง
ตาสีกันเว้ยเนาะ
นี่พี่น้องตอนมันงามงามเลยแต่พี่น้อง
ว่าสิแกล้งกินบ่ได้บ่แม่น
สดคักได้ไหมแต่ว่ากระเทียมดองเจ้าก็มันบ่หวานปานใดเนาะ
สลัดแก้วเฮาไปซั่นเนาะเอาเหี่ยดังก่อนนะว่ะกระเทียมดองเฮาบ่หวานซั่นบ่
หวานอยู่บ่หวานเลย
โอ้ย
สลัด
ทุกหนึ่งเกินจานสี่โลเนาะ
ตะหยาดนะ
คือสิว่าบ่หวานมันก็ข้อน้ำตาลพุ่นเนาะบ่ยำเนาะบักเขือกินยำบ่ได้ปลาไปปลาพอจะตอนปลาบ่
สูตรตำแบบมันบ้านๆนี่พี่น้องนะบ่มันตำในเมืองนะสูตรมันบ้านเฮามีหยังก็ใส่ไป อืมตอนมันนุ่มผมไหมเนาะ
อืม
มันสดนะ
มันก็น่ากินเนาะ
อืมอืมเนี่ยอืมแซ่บของแท้เลยพี่น้อง อืมมาเด้อมาเด้อช่วยผู้ใดเอิ้นด้วย
คิดเอิ้นผู้ใด <coughs>
อืม เจ้ากูได้เลือกอื่นรถขี่ไกลมากอื่นเนาะ แซ่บอยู่เขาบ่ปาก
อืมแซ่บอี มันแซ่บจังเว้ย
เมื่อกี้อยากนอนยายหลอนนอน
ถ้ากี้รับแล้วนั่งก็รับ
นั่งก็สิรับพี่น้องอยากนอน
มันเป็นยังไงเป็นอากาศเป็น
ถึงไหม ฮ้อน
เอ้าเป็นซึมๆ มันคืออย่างงอน อืม คักคักคัก
อืม นี่ยัง
ปลาซาบิก่อน
พักบ่
<laughs> แซ่บปลาซาบิก่อน
บ่เผ็ดปานใดบ่
ว้าววะ
มึงใส่พริกหลาย โอ้
ก็กินอยู่
ยายหลอนแข็งขนาดนี้ บ่เผ็ดพี่น้อง บ่เผ็ดเสย
ให้ให้ตาตี
อืม
อีกกี่ว่าจะกินบ่ได้ โอ้ซ่ามันแดง อืม
เอามันตำกับแซ่บเนาะ
อืม
อืม แซ่บไปอีกอย่างพี่น้อง ไป
อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย ขนาดนั่งกินอยู่ในบ้านก็ยังเย็นช่วยๆช่วยๆอยู่
ดูว่ามันที่บ่หลายปลาแซลมอนเนาะ
โอ้ย น่าจะมันบ่หลายเว้ย
บรรยากาศได้บ้านพี่น้องเย็นดีนะ ร่มเย็นดี
มันว่าคันอยากกินปลาคือแนวจั่งซี้
นี่แหละ
ยำก็อ้อยกิน
โอ้
กินทุกมื้อแล้ว
ก็ย้อนว่าเพิ่นมักปลาพี่น้องญาติเพิ่นมักปลาก็เลยจัดปลาตัวใหญ่มาให้มัน มักกินปลาเพิ่นว่า ยำอ่อนบ่แม่
ยำพลอย
มากินปลาเดี๋ยวมื้อหน้าสิซื้อ ปลาตังโกมาให้กิน รู้จักอยู่บ่ คือหัว
ปลาตังโกมันก็
ฮะ ฮะ
หัวตัวปลาตังโกเหรอวะเว้ย
เอาก็ว่ามักปลาปลาเนาะ
เออมาปลาตังโกเลย
ว่ามักปลาตังโกเว้ย
มันมันกระดูกมันไม่ชิ้นเลย
ฮะ ห่วย
ปลาตังโก
ปลาแบบ
บ่เอาปลาตะโก
บ่บ่
ปลานางตุนน่ะนะปลา ปลาคือปลานางนะ
อืม
เอามาแกงใส่ผักหวานโชดน้ำหวาน
อืมปลาเนื้ออ่อน
อืม แซ่บอีหลี คือนั่นยอดยอดอาหารดอกตัวนั้น
ยุบลงกันหน้ามา
ยุคกันแล้วเฮาก็ได้
อืม ดูบ่ อืม
คนมักยุบเว้ย
ใส่ประกาศหินน้ำวาซาบิน่ะ มาเด้อมาเด้ออืมถ้ากูได้เอื้อนด้วย
<laughs> หาแต่เอิ้นหมู่แล้ว
เออนั่นเนาะมาบ่เป็นหยังก็จะเอิ้น อืม แซ่บของแท้พี่น้อง ขนาดตำมันเล่นนะเนี่ยเนาะอืมตำมันเล่นมันเนาะ
ยอดอ่อนแล้ว สุดยอด
อืมรู้แล้วไหม มึงไหน
สุดยอดยอด
คนบ่
จะเศร้าเลยเว้ย
อืม
ลืมเลย
อืมเผ็ดอยู่ตัวนั้น
แคมทางพี่น้องเอ้ย แคมทางว่าคันบ่เอิ้นก็ บ่คือ
บ้านนี้ทิศทางพี่น้องก็เลยเอิ้นเขาเจ้า คันบ่เอิ้นสิเลี้ยวเขาเจ้าสิว่าบ่เอิ้นเขาเขาเจ้าเด้เนาะ
งาม
อืมอืม ตอนนึงอืม
เออ
มือตอนมือตอนเนี่ยเป็นไรครับ อืม มือตอนอย่างไร
ชอบเลยเว้ยเฮาอิ่ม อิ่มอิ่มอิ่ม มันก็พอ
อ่ะมือตอน ตอนมา เบิดพอดี
เห็นว่าเฮามักก็สิให้เฮากินปลาตะโกเว้ยเฮาบ่อยากแล้วปลาตะโก
อืม
เฮ็ดจังได๋กินก็บ่ได้แกงก็บ่ได้ต้มก็บ่ได้ แกงก็บ่ได้ต้มก็บ่ได้ ได้แต่กินกับ น้ำเต้าหู้
อิ่ม อืม อิ่มนะ เบิดพอดี อืมเบิดเลยพี่น้องเนาะ เบิดอยู่ละ
เฮ็ดออดจอด
เฮ็ดอดสอดครับใหญ่
แบบไหน
อืม เป็นสิได้ไหมเนาะเพราะเพื่อนนายตำมากินอยู่ ตำใส่หม้อพี่น้อง
ได้ได้ได้
ได้ปะ
อันนี้ก็มั่วเพื่อน
อืมไม่แหละ รถแล่นมาดีๆ อ้าวครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องก็ได้ตำปลาแซลมอนนะครับที่ที่กินเป็นโตมือก้อนแล้วนะครับ เอ่อมาลองตำเบิ่งให้ยายหลอนนะครับตำใส่หลายอย่างเลยแซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้อฝีมือฮ่องป่งเองนะครับตำตำให้แม่กินสักเทื่อนึงนะครับอ่ะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ก็อาแม่มีหยังฝากพี่น้องบ่
ขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกคน ผู้ให้กำลังใจตลอดมา
ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้กำลังใจยายหลอนกับฮ่องป่งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับจะได้เฮาก็พ้อกันคู่มื้อพี่น้องอ่าผมกับยายหลอนนี่แหละนะครับก็ใช้ชีวิตบ้านๆเฮานะครับมื้อนี้ก็กินอยู่ในบ้านบรรยากาศร่มเย็นดีๆนะครับก็ ตำสู่เพิ่นกินแซ่บของแท้ว่าแต่พี่น้องนะครับเพิ่นว่า คันว่าบ่แซ่บคือสิบ่เบิดเนาะแม่เนาะ
แม่น
อ่านะครับ
<laughs>
เอากะ
แซ่บอีหลีพี่น้อง
จะได้เก่าเลยพี่น้องเด้อฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อกำลังใจให้ฮ่องป่งกับยายหลอนนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ